สวัสดีจ้ะทุกคนปนัดนะ ป้าจะพาทำขนมเปี๊ยะบ้านๆ ตอนแรกป้าก็จะเอาไข่เค็มไปอบ 175 องศาอบประมาณสัก 10 นาที กันไข่คาว พอไข่เย็นป้าก็จะแบ่งเป็น 4 ส่วน หรือใครจะแบ่ง 3 ก็ได้นะ แล้วแต่ขนาดของไข่ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เอามาห่อกับไส้ถั่วกวน ป้าจะแปะลิงก์ถั่วกวนไว้ให้ข้างล่าง ขนาดใหญ่มาก พักไว้ก่อน วันนี้ป้าจะใช้แป้งสาลีขนมปัง แทนแป้งบัวแดง ก็อันนี้จะเป็นส่วนของแป้งนอก ก็จะใส่ทุกอย่างลงในโถปั่น วันนี้ป้าจะใช้เครื่องช่วยนวดนะ เพราะว่าป้านวดไม่ได้ปวดแขนมาก ความชื้นของแป้งไม่เท่ากัน ต้องระวังเรื่องน้ำ อย่าให้มากไป เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้แป้งเหลวได้ ป้าก็ปั่นทุกอย่างรวมกันเนี่ย ปั่นไป 20 นาที จนแบบว่านิ่มประมาณนี้ พักแป้ง 50-60 นาที ต่อไปก็จะเป็นแป้งชั้นใน ก็จะมีแป้งก็ใช้แป้งชนิดเดิมแล้วก็น้ำมัน 2 อย่าง ค่อยๆคนไปก่อน จะได้ไม่เลอะมือมาก นวดจนแป้งกับน้ำมันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันดี แป้งจะไม่แข็งแล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไป พักแป้งทิ้งไว้อีก 50-60 นาที ป้าแบ่ง 10 ก้อนมันจะใหญ่ไป สามารถที่จะแบ่งซอยลงไปให้เป็นสัก 15 หรือ 20 ก้อนก็ได้นะ จะได้รีดง่าย ก็ทำไปจนครบ 10 ก้อน คุมพลาสติกด้วยนะ กันแป้งแห้ง เราก็จะมาแบ่งแป้งชั้นในให้เท่ากัน 10 ก้อนเหมือนกัน อย่าลืมคุมพลาสติก เพราะว่าจะทำให้แป้งเราแห้ง ก็ทำจนเสร็จ ต่อไปก็จะห่อแป้ง เอาแป้งชั้นในใส่เข้าไป แล้วก็ห่อให้มิด ปิดให้มิดเลย ก็กดให้มันแบๆหน่อยมันจะได้รีดง่าย หรือใครไม่กดก็ได้นะ ตรงเนี้ยไม่ซีเรียสแล้วแต่ถนัดอะเนาะ ถนัดใครถนัดมัน กดปิดให้ดี กดให้เป็นแบนจะได้รีดง่าย หลังจากนั้นก็จะพักแป้งให้คลายตัว 20 นาที ตอนรีดเนี่ยไม่ต้องกดแรงนะ กดเบาๆ แล้วก็ไม่ต้องรีดให้บางมาก เวลาม้วนต้องม้วนเข้าหาตัวเรามันจะได้แน่น ม้วนให้แน่น ส่วนด้านนี้รีดให้ยาว ยาวเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ให้บางด้วย ส่วนความกว้างพยายามให้เสมอกัน ที่ป้าบอกว่ามันรีดยากจริงแล้วมันไม่ได้รีดยาก แต่ว่ามันใช้พื้นที่เยอะเพราะมันยาว ดังนั้นถ้าใครทำเป็นก้อนเล็กได้ก็จะรีดสะดวกขึ้น ก็เหมือนเดิมม้วนเข้าหาตัวเอง ตอนนี้ม้วนให้แน่น ถ้าเกิดว่าขอบมันไม่เสมอก็พยายามเอามือตบๆเข้ามา เนี่ยต้องรีดต่ออีกเนี่ย เพราะว่า เขาเรียกอะไรที่รองรีดป้าขนาดพื้นใหญ่แล้วนะยังไม่พอเลย เวลาม้วนก็กดให้แน่นๆ ก็จะได้ลักษณะแบบเนี้ย ป้าแบ่ง5ชิ้น แต่ถ้า ใครอยากได้แป้งบางกว่านี้ก็ แบบว่าอาจจะแบ่งสัก8ชิ้นก็ได้ ใช้พลาสติก วางข้างบนนะกันเวลาเรารีดแล้วแป้งติดไม้ รีดด้านขอบออกไปให้บาง รีดขอบออกไปข้างนอกให้บางที่สุด วางไส้ลงตรงกลาง ใช้มีดช่วย แล้วก็ เอาด้านที่เรียบออกข้างนอก เนี่ยของป้านี่แป้งค่อนข้างหนานะ จัดรูปร่างให้สวยงาม ข้อควรระวังรีดแป้งต้องใช้พลาสติกรองสักทุกครั้ง กันแป้งติดไม้ ก็รีดให้มันแบน ราบออกไปข้างนอก ตอนห่อเนี่ย ป้าก็ห่อไม่สวยหรอกนะ แต่ว่าเอาไส้นะวางให้มันตรงจุดกึ่งกลางลาย แล้วก็พยายามปิดให้มิด ก็เรื่องการห่อก็เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะ ป้าก็ห่อได้แค่นี้แหละ หน้าขนมเนี่ยจะทาไข่หรือไม่ทาก็ได้ ถ้าทาไข่ก็ผสมสีลงไปด้วย แล้วก็ใส่เกลือสักหน่อยหนึ่ง ถ้าเราใส่สีทาออกมาไข่ก็จะสวย แต่แปรงขอร้องว่าอย่าใช้อย่างป้านะ มันเป็นลาย ป้าอบไฟบนล่าง 175 องศา ประมาณ 18-20 นาที ก็ต้องดูด้วยนะ เพราะว่าเตาแต่ละบ้านก็ไม่เท่ากันนะ ความร้อนนะ ก็ออกมาก็หน้าตาดี ขนมเปี๊ยะที่ทำจากแป้งขนมปัง เนื้อจะไม่ร่วนเหมือนขนมเปี๊ยะที่ทำจากแป้งบัวแดง เนื้อค่อนข้างกรอบ จะเห็นว่าแป้งขนมปังก็สามารถทำขนมเปี๊ยะได้ มันเป็นอะไรที่แบบง่ายๆสำหรับป้านัทไม่ค่อยซีเรียสเรื่องว่าจะต้องหาแป้งบัวแดงนะ ที่นี่หายากแพงด้วย ป้านัทขอจบคลิปขนมเปี๊ยะบ้านๆแค่นี้ก่อน ถ้าคลิปป้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ป้านัทด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ